อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรียกว่าทริปที่ไทยนะคะ ยังมีรูปภาพป้าออกมาเสิร์ฟให้แม่ๆนะคะ ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะวันนี้ สอง เมษายน หกห้า น้องลิซ่าค่ะได้มาอัปเดต ไอ จี แจกความสดใสนะคะ โดยเป็นการโพสต์ภาพเซตนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นการไปปิกนิกกับเพื่อนนั่นเองนะคะ โดยชุดที่น้องลิซ่าใส่ไปนะคะ ก็คือน่าจะวันเดียวกันค่ะ กับที่ไปเยี่ยมช็อป Celine ของไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งชุดนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะไปซื้อที่ช็อปที่พารากอนนะคะ เป็นชุดของแบรนด์ Resist นะคะ แล้วก็ใส่ไปที่ช็อป Celine ด้วยนะคะ โดยทางเจ้าของแบรนด์เสื้อที่น้องลิซ่านะคะ ได้ใส่ไปอวดโฉมนะคะ อยู่สะพานริมแม่น้ำนี้นะคะ ก็ได้มาอัปเดต ไอ จี ให้ได้ชมกันด้วยค่ะ แฟชั่นของน้องลิซ่านะคะที่ใส่ค่ะ ก็มีสนนราคาอยู่ที่ หกร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณชุดละ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสองจุดเก้าสาม บาทโดยประมาณค่ะ ราคาไทยนะคะปังเวอร์มากแม่ และล่าสุดค่ะน้องมาลงภาพนี้นะคะ ไปปิกนิกกับเพื่อนนั่นเองนะคะ รวมถึงปล่อยภาพวิ่งท่าเป็ดนะคะ ที่เป็นท่าประจำของน้องนะคะ น่ารักมากๆเลย ซึ่งพิกัดนะคะยังไม่ทราบแน่ชัด นอกจากนี้ค่ะเพื่อนของน้องลิซ่าเหมือนกับนัดกันลงภาพเลยทีเดียวนะคะ มีการออกมาลงภาพรัวๆค่ะ เป็นภาพหมู่นะคะที่ไปด้วยกันค่ะ ก็คือมีทั้งเพื่อนเต้นะคะ คุณแอนนะคะ และก็คนอื่นๆค่ะ เรียกได้ว่าแก๊งนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ ความสัมพันธ์แก๊งเพื่อนของน้องนะคะ คบกันมาตั้งแต่เด็กน้อยกับเปียกเลยนะคะ แม้ว่าทุกคนเนี่ยจะเติบโตและก็แยกกันอยู่คนละประเทศ ต่างสังคมต่างหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่าพวกเขาก็ยังอยู่เคียงข้างกัน และก็ support กันและกันเสมอมานะคะ ไม่มีใครก้าวก่ายในพื้นที่ชื่อเสียงของน้องด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ซึ่งก็ไปกันครบแก๊งเลยทีเดียวค่ะ มีการนำขนมนะคะ ไปปิกนิกกันนะคะ นั่นก็คือเป็นภาพที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เราได้เห็นเป็นภาพที่ถ่ายมุมเงยขึ้นไปนะคะ งานนี้ค่ะไม่ได้ชนแก้ว แต่ว่าเป็นการชนขนมน่ารักมากๆเลยค่ะ ซึ่งดอกไม้นะคะที่ปรากฏให้เห็นใน ไอ จี ของน้องลิซ่านะคะ ชื่อแบรนด์ของดอกไม้ค่ะมีชื่อว่า Gendon Forest Thailand นะคะ ซึ่งเข้าไปดูใน ไอ จี ของร้านดอกไม้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าใครมีพิธีสำคัญอยากจะมอบดอกไม้เอ่ยนะคะ หรือว่าจะเอาไปส่งให้ใครนะคะ ก็สวยมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยทีเดียวค่ะ โดยร้านนะคะอยู่ที่ชั้น G ไอคอนสยามนะคะ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆของน้องลิซ่าค่ะ ก็ยังได้นัดกันลงภาพนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะได้เห็นรูปภาพเป็นมุมข้างหลังนะคะ มีเพื่อนเต้นะคะ อยู่ตรงกลางเป็นเดียน่าข้างๆเนี่ยเป็นน้องลิซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นคนละชุดกันนะคะ กับที่ไปปิกนิกนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เอามาให้ได้ชมกันด้วย อัปเดตต่อมาค่ะ อัปเดตยอดติดตามของน้องลิซ่านะคะ แอดมินอัปเดตแค่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของไทยเราค่ะ ยอด follower ของน้องลิซ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าล้านแปดแสนสามหมื่ มื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง follower เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมตามเข้าไปกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์กันเยอะๆนะคะสำหรับ ไอ จี ของน้องลิซ่าเพื่อเพิ่ม engage ให้น้องค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะน้องลิซ่านะคะ มาแจกความสดใสแถมวิ่งท่าเป็ดน้อยลูกเจี๊ยบก็ว่าไปนะคะ แบบสไตล์ของน้องลิซ่าที่เคยเจอมาเสมอค่ะ เรียกว่าแจกความสดใสให้แม่ๆในวันเสาร์นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ